สวัสดีค่ะ ช่องดารารอบโลกมาแล้วสำหรับประเด็นเดือดนะคะแน็กชาลีกับกามิน ในเรื่องราวความสัมพันธ์ที่แยกย้ายกัน โดยกามินได้บินกลับบ้านเกิดที่เกาหลีแล้ว และได้มีประเด็นดราม่าต่างๆตามมา โดยทั้งคู่ต่างออกมาตอบโต้กันผ่านสื่อโซเชียล ไปมาไม่จบสักที ขณะที่ล่าสุดพิธีกรดังอย่างมดดำคชาภา พี่คนสนิทของแน็กได้เผยในรายการข่าวใส่ไข่ว่า แน็กไม่หลับไม่นอนไลฟ์จนสว่างตั้งแต่ตีสองแล้ว พูดหมดว่าเหตุการณ์เป็นยังไง ทักไปหามันมันก็ไม่ตอบ และทางด้านหนุ่มกรรชัยได้แสดงความคิดเห็นในรายการเช่นกัน พร้อมฝากเตือนไปถึงแน็กด้วยว่า ตอนนี้เข้าไปใน เฟซบุ๊ก มีแต่เรื่องนี้ วันนี้แค่จะบอกว่าผมไม่ได้รู้จักกามินส่วนตัว แต่กับแน็กรู้จักแต่อาจจะไม่สนิทเท่ามดดำ แต่ถ้าจะเตือนแน็ก ก็จะบอกว่าแน็กเอ้ย นอนบ้างลูก นอนบ้าง อะไรก็ตามแต่ร่างกายไม่ใช่เครื่องจักร แน็กต้องนอนบ้าง ต้องนอนไม่งั้นมันจะตาย ส่วนของกามิน ถ้าเขาอยากจะชี้แจงก็สามารถชี้แจงได้ แต่กามินก็ต้องสื่อสารให้ดีๆ บางทีการสื่อสารคนไทยฟังแล้ว ก็รู้สึกคือเขารักคุณ พอวันหนึ่งมีอะไรไปสะกิดใจเขา ถ้าไปพูดจริงๆว่าคนไทยหลอกง่าย คนที่รักคุณเขาจะรู้สึกยังไงว่าทำไมพูดแบบนี้ มันอยู่ที่การสื่อสารด้วย แล้วในฐานะอะไรก็แล้วแต่ในฐานะรุ่นพี่ของแน็กหรือในฐานะคนไทย อยากให้ทั้งคู่ไม่ต้องพูดแล้ว นั่นเอง ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะ ต่างเห็นด้วยกับสิ่งที่หนุ่มกรรชัยพูด เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ